สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับไร่ตะแกน ซี บี ดี ศรีรัตน์นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่สวนของไร่ตะแกนนะคะ ก็เป็นฟาร์มของเรานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มทุเรียนของเราสวนทุเรียนของเรานะคะ um, just aloha, just welcome everyone to ไร่ตะแกน ซี บี ดี ศรีรัตน์ This one is um, the durian grove. So this this durian grove. All right, gonna bring you guys uh, go see how we um, work for อ่าจะพูดยังไง <laughs> how how we how we do how we work uh, how we gonna make oh my god how we gonna make uh nutrient, yeah, for the organics, the nutrient organics for durian. อันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมการทำปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยหมักให้กับต้นทุเรียนของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรที่ฟาร์มของเราที่ที่สวนของเราทำเป็นประจำนะคะ ก็คืออ่าหมักมูลวัวเพื่อใช้เองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอินทรีย์นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยมูลวัว กลับมาแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้อินเทอร์เน็ต I just lost my connection, lost um internet, so just sorry you guys, just welcome again. So เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมอ่าการที่เรานำแกลบแล้วก็มาหมักกับมูลวัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นมูลวัวนม อ่าไม่ใช่ มูลวัวพันธุ์วากิวนะคะ เป็นมูลวัวเนื้อนะคะ ก็เราเราเราจะใช้ เราจะหมักแบบนี้เพื่อบำรุงดินนะคะ เพื่อให้ไส้เดือนเป็นที่อยู่ของไส้เดือนนะคะ This one we just make the living soil for the worm and for the worm can live นะคะ um earth earthworm for the earthworm. Alright, so we are at the durian grove. โอ้เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆชมเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดินมาหลบแดดแป๊บหนึ่งก็จะร้อนมาก นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดของเรา This one avocado, just only one one tree, one avocado. Alright, gonna bring you guys And เดี๋ยว นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกองแกลบดิบนะคะ This one they call rice, the rice shell, rice shell. And then after that we're gonna bring the we're gonna bring the cow manure, okay? Um we're gonna bring the cow manure, put on the top this one. And then um right now is a rain season in Thailand, so it's perfect time, perfect time. All right, because we don't have to water water um, the nutrient every day. We don't have to do that. So the rain is come through. And ตอนนี้ก็แกลบดิบนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการหมักนะคะ เราก็จะเอามาหมักกับมูลวัวนะคะ เราจะใช้มูลวัวพันธุ์วากิวนะคะ มูลวัวนี้ก็จะไม่มีเมล็ดเมล็ดพันธุ์อ่าคือจะไม่มีเมล็ดพืชนะ จะไม่มีเมล็ดหญ้านะ ก็จะเหมาะ แล้วก็มีมีมีสารอาหารเยอะมากนะคะ Have a lot of um อะไรอ่ะ บอกบ่เป็นนะ <laughs> Alright, anyway เดี๋ยวสิพามาเบิงมา ต้นข้างหลังนี่ ต้นข้างหลังเราก็จะต้นต้นเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าด้านหลังก็จะ มันปกคลุมไปด้วยต้นไม้นะจอยเคล็ดลุงเฮ้ย Alright, so เราเราก็จะวางเป็นจุดแบบนี้นะคะ We gonna drop drop like this you know and then we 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 use the charcoal. แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ อันนี้จะพาเพื่อนๆชม Take around, walk around, walk around. This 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 um this durian grove, um, we we just harvest นะ ปีแรกนะ เราเพิ่งตัด